รอบทะเลสาบจุดที่ยี่สิบเอ็ด แต่จะเห็นฟูจิซังเหมือนเมื่อเช้าหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเมฆมาตรึม ยังเห็นซากุระอยู่บ้าง ภาษาญี่ปุ่นก็ฝั่งไม้ออก กุชิ โอ้ ซากุระยังมีอยู่นะคะที่นี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อ
浜温泉街。下一站
อุ้ยมุมนู้นก็สวย มุมนู้นสวยจังเลย เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ นี่คือฟูจิ จุดนี้เขาถ่ายรูปแต่ว่า ฟูจิตอนนี้ยังอายอยู่ไม่รู้จะได้เจอไหม จุดที่ยี่สิบสองอะไร Nature Nature Living Center เออใช่ โดนเมฆบังอีกแล้วไม่ฉายความสวยงามให้เราเห็นเลย นี่คือทะเลรอบทะเลสาบ จุดที่ยี่สิบสองเราก็เลยต้องแต่ยังมีให้ดูคือซากุระค่ะถึงแม้ฟูจิไม่ให้ดูเราก็ยังดูซากุระ นกที่ปากขาวๆตัวดำๆนกหรือเป็ดอะไรก็ไม่รู้ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ทะเลสาบ Kawaguchiko ซึ่งเบื้องหลังคือเมาฟูจิแต่โดนเมฆบัง อดดูได้เห็นตอนตีห้าสี่สิบหน้าโรงแรม อุตส่าห์นั่งรอดูสีฟ้าเปิดตรงกลาง แล้วก็มีอีกก้อนมาโซแรกรอจนฟ้าเปิดตรงกลางโบไม่มีเมฆตอนนี้เมฆมันมาอีกจะได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไกลๆหน่อยๆมาเลย ไปตกหลังเขานู่นเลยไป ที่นี่นะคะแปลกอย่างคือ ทิวลิปทำไมมันต้นเตี้ยๆเดฟดิลทำไมมันต้นเตี้ยๆบอกไม่ถูก สูงแค่เนี้ย มีดอกละ ดอกไม้นี้ตรงปลายมันจะเป็นสีเขียวๆเห็นไหม เห็นไหมว่าตรงปลายมันสีขาวแต่ตรงปลายมันสีเขียว บอร์ดวอล์กบอร์ดนี้จะพาเราไปที่ไหนติดตามคิวทุนไปไปไป มันจะเป็นซากุระข้างทางแบบนี้ที่เราไม่ค่อยเห็น ไปสุดสะพานเราจะไปถ่ายรูปที่สะพานท่ามกลางดอกซากุระ ถ่ายรูป สวยมากเลยนะเนี่ย มุมซากุระ สุด เพียงแค่ไม่เท่านี้ก็สวยแล้วสำหรับวันนี้โดยตะเก้ามีคนสั่งให้นางแบบโดยผู้จัดการคอยยืนมองดูอยู่
สวยสวยสวย
วิวสวยค่ะ มันจะโผล่ไปเห็นไปหน่อยๆของฟูจิซังละ หน่อยแล้วเนี่ย ถ่ายรูปฟูจิซังเจ้าจะออกมาหรือไม่ เมฆมันแปลกๆไหม ทะเลสาบ Kawaguchiko ไล่ไล่ไล่มาภูเขาภูเขาภูเขาแล้วก็เจอโรงเรียนเด็ก
ดอกสวย
แล้วก็มีต้นซากุระปลูกเป็นแนว ยังมีให้เห็นอยู่นะคะที่ Kawaguchiko เรียนตัวจิ๋วคุณครูพามา ทัศนศึกษาดูอะไร ดูซากุระหรือเปล่า ปลิวของละอองเศษใบดอกซากุระร่วงลงมาที่พื้นเห็นไหมคะที่พื้น เด็กนักเรียนมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะกิจกรรมพละก็เดินทางกลับสู่โรงเรียน วัน วันนี้แสงแดดบอกเห็นบอกเห็นเลย เราก็มายืนรอเมื่อไหร่แม่มันจะพัดผ่านไปจะได้ถ่ายฟูจิอีกรอบที่สองสำหรับที่เรารอคอย แล้วกำลังปลิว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  สองนาฬิกาสามสิบนาทีแต่เหมือนหกโมงเย็นเลย เราจะมายืนรอรถป้ายที่ยี่สิบ ว่ารถจะมาตอนกี่โมงตอนนี้เวลา สิบสองจุดสองหก รถจะมาตอน สิบสองจุดสามหก กูจะคิวแหละที่เราไม่ได้เข้าเพราะสภาพสังขารคงไม่ให้รอให้ไอโกะมาเที่ยวกับน้องรุดแล้วก็พี่พี่พลอยพี่แพรน้องเข็มนะจ๊ะ ดูว่าเข้าไปก่อนนะจ๊ะ
どうぞ皆様ごゆっくりお過ごしください。また何かございましたら乗務員までお申しください。
本日は京王の高速バスをご利用くださいまして。